การเมืองไทยมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวงกำลังจะเกิดขึ้นนี่คือเรื่องราวที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ณ สนามฟุตบอลโปโลฟุตบอลปาร์คเขตปทุมวันกรุงเทพเกิดเหตุการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงทิศทางการเมืองไทยได้เมื่อนายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงานแข่งขันฟุตบอลเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับสหราชอาณาจักรงานนี้ไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมกีฬาเท่านั้นแต่ยังเป็นจุดประสงค์สำคัญในการรวมตัวของบุคคลสำคัญทางการเมือง องค์เช่นนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปชป นายสาธิตปิตุเตชะอดีตสสระยองพรรคประชาธิปัตย์ นายกิติรัตน์ ณ ระนองสมาชิกพรรคเพื่อไทยนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองรวมถึงบุคคลสำคัญวงการกีฬาเช่นนางนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในงานนี้นายอนุทินได้แสดงความยินดีต่อการกลับมาของนายอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าการเมืองไทยอาจมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวงในอนาคตนายอนุทินกล่าวว่าหากเราได้ทำงานร่วมกันเชื่อว่าประเทศไทยจะก้าวหน้าและมีความหวังอย่างแน่นอนแต่ที่น่าสนใจคือความสัมพันธ์ระหว่างนายอนุทินกับนายอภิสิทธิ์ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างนักการเมืองแต่ยังเป็นความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวด้วยเพราะนายอภิสิทธิ์เคยเป็นผู้บังคับบัญชาของพ่อของนายอนุทินในอดีต ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์นี้มีความซับซ้อนและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่คนใกล้เคียงกันมักพลาดคือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้จะส่งผลต่อการเมืองไทยอย่างไรนายอนุทินกล่าวว่าจะถามอะไร ขอให้ถามแบบรักกัน ถ้าถามให้รักกันจะตอบถามให้แตกกันไม่ตอบซึ่งเป็นคำพูดที่น่าสนใจและอาจมีหลายความหมายแต่สิ่งที่ชัดเจนคือการเมืองไทยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวงและคุณคือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณคิดยังไงคุณเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างนายอนุทินกับนายอภิสิทธิ์จะส่งผลต่อการเมืองไทยอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ประเทศไทยก้าวหน้าขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เพื่อให้เราสามารถสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์และเปิดกว้างได้มากขึ้น